คนเยอะอยู่นะครับ สวัสดีครับ พี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย วันนี้มาวัดตาขันครับ จังหวัดระยองนะฮะมาปล่อย ปลานะครับ แล้วก็มาทำบุญนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมกันว่าวัดตาขันมีอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าวัดตาขันก็มีคนเยอะอยู่นะครับนะมีคนเยอะอยู่วันอาทิตย์ นะก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันไป ก็จะมืดๆหน่อยนะครับนะ มืดๆหน่อย โอ้สวยร่างสวย นี่หลวงปู่พานะครับหลวงปู่พา นี่ก็สมเด็จโตนะครับ พระพุทธชินราชนะ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ก็จะเป็นเงา สร้าง หินเกล็ดหินย้อยนะครับนะ อันนี้คือ หลวงปู่ตั้งนะหลวงปู่ตั้งก็เป็น เจ้าวาดวัดตะขันนะครับนะ ไป อันนี้ก็สร้างเป็นหินย้อย เปิดแอร์นะ พัดลมแอร์เลย สร้างได้สวยงามนะครับ พระพุทธมงคลธรรมนะครับนะพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตนะ คนเยอะอยู่นะครับ เป็นน้ำตกนะครับ สร้างน้ำตกขึ้นมาสวยงามนะ ก็ยังสร้างสวยงามนะครับ สร้างสวยงามอยู่ เอายกนี่ขึ้นหน่อย นี่ ครับก็มีประมาณนี้เลยนะวัดตาขัน ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ วันนี้ก็มาเที่ยวมาทำบุญ นะครับปล่อยปลานะปล่อยปลา แล้วก็ มีอาหารการกินอยู่นะครับมีอาหารการกินอยู่ นะก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับวัดตาขันนะ อยู่ระยองนะครับอยู่ระยอง นะ คนเยอะอยู่นะครับวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะอยู่ นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ